Happy New Year นะครับ
เงียบมากเลยค่ะ
Happy New Year <laughs> รอบที่สาม
เอาไปนะ
Happy New Year นะคะ
เอออยู่กับกิ้นตกทีทุกปีทุกปีเลยอ่ะ
Happy New Year นะครับพี่หนุ่ม
Happy Happy New Year ครับพี่กินลูก
ครับ ก็ หก ปีแล้วครับที่ Central ครับผม
ถ้าเวอร์
ก็ปีนี้
ปีนี้เป็นไงบ้างกับเขาดาวเดือนเวอร์อีกปีหนึ่งกับกิน ปี
Happy New Year นะครับทุกคน
อ่า
อ๋อ
เจอ
คอนเซ็ปต์วันนี้คือ Tribute to Love ครับผม
อ่า
บอกว่าให้คนรักกันครับ แล้วก็เป็นปีที่ หก แล้วที่ได้มา centralwOrld อ่ะรู้สึกไง
ก็รู้สึกรู้สึกดีครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นอ่าสิ่งที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าว่าทุกๆเขาดาวน์เราจะมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยปีนี้อ่าผมกับพีพีก็ยี่สิบหกจะยี่สิบเจ็ดกันแล้วก็เป็นอยู่ที่นี่กันมาตั้งแต่ยี่สิบนะครับตั้งแต่ยี่สิบ
ครับ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็ดีใจที่ได้มาเซ็นทรัลเวิลด์ทุกครั้งแล้วก็แล้วก็ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศการเขาดาวน์ที่ดีที่สุดสำหรับเราตลอดครับ
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหมหกปีเจ็ดปีที่ผ่านมาสำหรับบรรยากาศที่นี่
ก็เหมือนเดิมนะหนูว่าก็ทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมพี่ๆทุกคนเราก็เจอกันมา หก ปีแล้ว แล้วก็ทาง centralwOrld ก็น่ารักเหมือนเดิมครับผม ที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นแบบเอ่อในส่วนของความอลังการความยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปี
อย่างที่ชื่อว่าเป็น Times Square of Asia
ครับผมใช่ก็ผมว่าในแต่ละปีเขาก็จะมีธีมหรือว่ามีแบบคอนเซปต์ในการเฉลิมฉลองกันเข้าปีใหม่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยบางปีก็อ่าโควิดบ้างอะไรบ้างเจอเรื่องนี้ส่วนปีนี้ก็เป็นเรื่องของความรักก็สวยงามครับผม
พูดถึงโชว์บนเวทีวันนี้หน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างกับโชว์บนเวทีวันนี้
ก็ดีดีครับดีครับก็รู้สึกว่าอ่าทุกๆปีที่ที่เรามีโอกาสได้มาขึ้นที่ centralwOrld อะไรเงี้ยเราก็จะพยายามเตรียมโชว์พิเศษเตรียมแบบเพลงพิเศษมาสำหรับวันพิเศษพิเศษก้าวข้ามปีใหม่ด้วยบรรยากาศที่ดีอะไรเงี้ยปีนี้ก็ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ที่เราได้ร้องเพลงที่ที่เราไม่เคยร้องมาก่อนอะไรเงี้ยทั้งอ่าของพีพีเดี่ยวด้วยของผมเดี่ยวด้วยแล้วก็ที่มาร้องด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
เพลงคู่เป็นไงครับพี่
เพลงคู่เหรอครับ
เพลงโชว์คู่เป็นไงบ้าง
เพลงคู่เอ่อหัวใจผูกกันครับผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร้องคู่กันครับ แล้วก็เอ่อพออยู่ในบรรยากาศ moment ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็ซาบซึ้งอะครับ
ใครเลือกเพลงนี้พี่กิน
ช่วยกันเลือกครับผมช่วยกันเลือกช่วยกันเลือกครับใช่
อ่า โม moment บนเวทีเป็นไงบ้างครับเพราะนานแล้วห่างกันเลยไม่ได้โชว์คู่กันนานมาก
ก็ นานครับนานนานอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าเอ่อ นานแล้วนานแล้วจริงๆเพราะว่าไม่ได้ร้องคู่กันนานแล้ว
ใช่แฟนแฟนแฟนกำลังใจเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ แล้วก็ผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นเพลงที่ที่เหมาะกับบรรยากาศแหละหมายถึงว่าในในช่วงของการที่เราจะมา Tribute to Love ร่วมกันก้าวข้ามปีไปด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเลือกเพลงที่ความหมายดีๆแล้วก็ร้องด้วยความรู้สึกดีๆครับผม
ครับ
พี่พีเป็นไงบ้างลูก
ก็
เออ
หัวใจผูกกันครับ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นเพลงแบบว่า
อ่า
<laughs> คือเราเคยได้ยินมาแบบว่า
ฮะ
นานมากๆแล้วครับผมก็เป็นความแบบที่บิวกิ้นบอกครับเป็นความหมายดีๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็พออยู่ในบรรยากาศดีๆขับคอนเซ็ปต์ Tribute to Love ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
ว้าวใครปิดไฟทำไม
อ้าวปิดไฟไล่เหรอเนี่ย
น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ เค
Happy New Year
New Year Happy New Year พิวรอบ ปิดไฟแล้ว
Happy New Year นะฮะ
ครับ
Recap ชีวิตของกิ้นกับพีในปีที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้างกับการทำงานด้วยกัน
ก็ปีนี้ใช่ไหมครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างเป็นปีที่ คือปีที่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อย แต่ปีนี้รู้สึกว่าเหนื่อยคนละแบบอะไรเงี้ยครับผม ปีนี้ส่วนใหญ่ของปีก็จะเป็นโชว์เป็นคอนเสิร์ตมากกว่า ก็มีสามคอนเสิร์ตเลย
ปีแล้วปีแล้วตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ปีนี้เหรอปีนี้สิบคอนเสิร์ต
ปี
อ่า
อ่า
เฮ้ยไม่ไหว
ปีที่แล้ว
เฮ้ยไม่ไหว
ที่เป็นอะไร
ฮะ ปีนี้ใช่ไหมครับ ก็เพิ่งประกาศไปจะมี fansign ครับผม
อ่า
สามเมืองครับที่ประเทศจีน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีปล่อยอัลบั้มออกมาครับ
อืม
ส่วนอันนี้คือ plan สำหรับครึ่งปีแรกครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกเลยก็คือสามคอนเสิร์ต แล้วก็เป็นคอนเสิร์ต wedding ด้วยคู่กัน มีหนังเรื่องซองแดงแต่งผีด้วย แล้วก็มีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่มาเก๊าแล้วก็ที่เมืองไทยด้วยครับ ก็ถือว่าโอเคเหนื่อยแต่ก็สนุกครับ
ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเหนื่อยเอาการเหมือนกันเรา
ก็ปีปีที่ผ่านมาก็จริงๆก็ถือว่าเป็นปีที่ที่ดีครับเป็นปีที่ดีแล้วก็แล้วก็หลักๆก็นี่แหละคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเขาเพราะเขาเขามีคอนเดี่ยวด้วยเขาไปทัวร์ด้วยอะไรเงี้ยก็มีอ่าซองแดงแต่งผีแล้วก็แล้วก็ The Wedding Concert อะไรเงี้ยแต่ของผมจริงๆแล้วอ่าปีแล้วผมไป ใช้เวลากับการเรียนมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เพิ่งเพิ่งจบอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ที่เหมือนเราได้ออกจาก
อ่า
pattern อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าทำงานมาหลายๆปีหลายๆปีหลายๆปีแล้วก็พัฒนาตัวเองมาในในในสายของการทำงานอะไรเงี้ยครับส่วนปีแล้วเราก็มีโอกาสได้กลับไปสู่อ่าโลกของการศึกษาบ้างแล้วก็ได้ไปเรียนรู้อีกแบบหนึ่งไปได้ไปได้ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเจอกลุ่มคนใหม่ๆไปอยู่ในสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มันก็ inspire แล้วก็เป็นเป็น เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้พัฒนาตัวเองแบบ ในรูปแบบที่ที่มีความสุขมากครับ
แต่มีผลงานหลายซิงเกิลที่ปล่อยมาเหมือนกันในรอบปีรอบปีที่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ครับก็มีเพลงจากอ่าซองแดงแต่งผีที่ที่เราทำด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีออกซิงเกิลแล้วก็ปิดอัลบั้มด้วยครับปิดอัลบั้มด้วย
ปีหน้า
แต่ปีนี้ต่างหากล่ะเออ
อ่าปีนี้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 
ปีนี้เนี่ยเพราะว่าผมจะมีคอนเสิร์ต
จะมีคอนเสิร์ต
เดี่ยวนะครับในอ่าไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่า
อ่า
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็จริงๆก็เริ่มเริ่มซ้อมแล้วแล้วก็ จากปีนี้เป็นต้นไปก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่โฟกัสยาวไปจนถึงคอนเสิร์ตเลยครับ
อืม
อย่างเดียวเลย
อ๋อมีมีมี fansign
มี fansign ครับผม แล้วก็มีปล่อยอัลบั้มครับ
งานคู่จะมีอีกไหมครับปีนี้
งานคู่จะมีอีกไหม
หลายคนอยากดูผลงานการแสดง
การแสดงคู่เหรอครับ
อย่าอย่าว่าจะแสดงคู่เลยครับแสดงจะเดี่ยวจะคู่ตอนเนี้ย
ยังไม่มีแล้ว
<laughs>
หาเวลาให้ได้ก่อน
ฮะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมีเนาะ ถ้ามีโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาครับ
ครับ
หวังได้ไหมคะแฟนๆหวังได้ไหมคะ
เอาหวังเหรอฮะ
เออ
หวังเยอะก็ผิดหวังเยอะนะคะ
อ่า
อ่า
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
อ่า
อย่าเป็นอาหวังนะคะ
<laughs>
ครับ
อ่ะมาปีนี้แล้วอวยพรให้กันหน่อยพี่กินทำงานมาด้วยกันโอ้ยเจ็ดหกเจ็ดปีแล้วเนาะ
ได้ครับ ก็ทำงานด้วยกันมา ทำงานจริงๆน่าจะเจ็ดปีเนาะอยู่ด้วยกันมาก็น่าจะประมาณเกือบสิบปีแล้วครับน่าจะปีที่สิบแล้วปีนี้พอดีก็จริง ๆ ก็พี่รู้สึกว่าพี่ดีใจกับเขาทุกในในทุกๆก้าวนะครับทุกๆ step ที่เขาทำงานมาเลย แล้วก็จริงๆบิวกิ้นก็บิวกิ้นเก่งอยู่แล้วบิวกิ้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็ขอให้เอ่อทุกๆการทำงานอะไรเงี้ยมีความสุขมากๆแล้วก็จริงๆพี่ว่า ทุกๆคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขาก็พร้อม support บิวกิ้นเสมอ แล้วก็ ดีใจมากๆที่ที่ได้มีโอกาสเอ่อได้มารู้จักกัน แล้วก็ได้ทำงานด้วยกัน
รับพรรับพรครับ
อ่า
สาธุค่ะ
รับพรครับ
อ่ะพี่กินล่ะ
ก็ อ่าสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ก็ขอให้พีพี มีแต่งานที่ดีๆเข้ามา มีแต่เรื่องราวที่ดีๆเข้ามานะครับผม แล้วก็ขอให้ เรื่องเงินทองไม่ต้องพูดอยู่แล้วเขา ฟูฟูร่ำรวย <laughs> ขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงแล้วกัน เพราะว่าเพราะว่าผมว่าก็ การไม่มีโรคภัยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับผม แล้วก็ขอให้ได้ทำงานที่อยากทำอยู่รายล้อมไปด้วยอ่าคนรักแล้วก็แล้วก็ขอให้ มีความสุขมากแล้วกันผมว่าผมว่าขอแค่มีความสุขก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็ขอให้ได้ทำได้เจอได้มีได้ทุกๆอย่างอย่างที่อยากจะมี แล้วก็คิดว่า พีพีเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆแล้วเหมือนกันอย่างปีที่แล้ว หรือที่ผ่านมาเขาก็ทำอะไรมามากมาย แล้วก็ประสบความสำเร็จมามากมายนะครับผมทั้งพีพีแล้วคนรอบตัวพีพีเพื่อนครอบครัวตัวผมเองแล้วก็หลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็เราก็คิดว่าเรามองไปที่เขาแล้วเราก็รู้สึก อ่า ดีใจกับทุกๆความสำเร็จของเขาอยู่เรื่อยๆแล้วก็แล้วก็แล้วก็รอเชียร์อยู่ตลอดครับผม
อวยพรแฟนๆหน่อยปีใหม่แล้ว อ่ะพี่ก่อน
ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ จริงๆก็ คล้ายๆกับที่อวยพรพีพีนะเพราะว่าเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ ทุกๆคนมี ช่วงเวลาที่ดีมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว มี คนดีๆอยู่รอบตัวมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว มีโอกาสดีๆ มี เอ๊ะนี่ผมเป็นผู้ว่าหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไร
ต่อให้ก็มีความเอ่อมีโอกาสที่ดี
โอ้โหตายแล้ว
มีความรักที่ดี แล้วก็คิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับผม
ฮะ
แล้วก็ปีไหนปีใหม่ก็เป็นปีแบบว่า
ฮะ
แห่งการเริ่มต้นใหม่อะก็อะไรที่ ไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วก็เริ่มใหม่ครับผม
ขอขอให้เอาหวังทุกคนสมหวังครับผม
ใช่ นะคะเอาหวัง
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ับสวัสดี
ครับ
Happy New Year ครับ
ปีใหม่ Happy New Year ครับ
ทุกคน Happy New Year ครับ
ขอบคุณครับ
พี่
Happy New Year ครับ
พี่เนียครับ
คร
พี่เนียัครับ
บ
จ๋าแม่
จ้าแม่
หน้าแม่
จ้าแม่
เพลงนี้มี
ครับ
อ่ะต่อกล้องนี้นะคะพี่บิวกิ้นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ตัดภาษา
พี่ขอรูปเป็นแบบสองศูนย์สองหกได้ไหมคะกินสองศูนย์แล้วน้องพีสองหก
ขอพี่น้องพี่สองหก
ของพี่สองหก น้องพีอันนั้นสองอันนี้หกโอเคค่ะกล้องนี้นะคะลูกมาหนึ่งได้ค่ะถูกค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขวา สองศูนย์สองหก
แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายค่ะให้
ได้ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้ว
มีใครต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ไหมครับ เดี๋ยวไปทางนั้นก่อน
ได้ครับ
ตรงเนี่ย
ไหนอะแม่
อ๋อ โอเค ไม่ได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเออโอเคตรงกลางอีกที โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่พี่ Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
ความสุขมากนะครับผมทุกคน
กล้องพี่เจมส์สักรูปนึง
ขอให้มีปีที่ดีนะครับ